นี่เธอท้อง ถึงเวลาแล้วที่ชีวิตเขาต้องพังบ้าง
ผมตามหาคุณแทบพลิกแผ่นดินเลยแล้วผมก็ได้เจอคุณ คุณอย่าหนีไปไหนอีกนะครับ
หลังจากที่คุณบอกรักฉันแล้ว มันทำให้ฉันตื่นเต้นมากเลยฉันอยากจะทำให้คุณหัวหมุนตามหาฉัน รู้สึกทรมานเพราะฉัน ต่อไปเนี้ยคุณไม่ต้องตามหาฉันอีก เพราะว่าฉันไม่ชอบอะไรที่มันไม่ท้าทายอีกแล้ว
คุณแม่
เออ
ต่อให้ฆ่าฉันให้ตาย ฉันก็ไม่ยอมรับไอ้ควายป่านี่มันเป็นลูกเขยหรอก
ละคร
ผัวเมียปลอมๆ
เริ่ม action
นี่คุณทำเหมือนว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณเป็นเหยื่อให้คนเดียว
แล้วคุณจะให้ผมทำยังไง วิมาลาเดินเข้ามาในชีวิตผม เธอเป็นคนทำให้ผมคิดจะเริ่มต้นชีวิตใหม่
วิมาลาก็เป็นแค่เหยื่อ ของบ่วงเกมของคุณ กับคุณออนปียา
ปล่อยออนเดี๋ยวนี้นะ เมื่อไหร่ที่ไม่ไหวก็บอกว่าไม่ไหวนะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ